อ่ะสวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Ragnarok Origin นะครับผม Server Global นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็จะมา test ให้ดูนะครับผมสำหรับหลังนะครับ ซึ่งมีหลายคนถามเข้ามาเยอะมากเลยครับ ว่า ไม่ว่าจะเป็นหลังเจาะเกราะนะครับ หลังปืนนะครับ หรือกระเป๋าแมวนะครับ ผมมีมา test ให้ดู สาม อย่างนี้และทุกอย่างที่ผมจะ test test ด้วย status ของผม อาชีพของผมแล้วก็สายของผมก็คือสาย soul นะครับ ว่าอันไหนที่มันแจ่มที่สุดนะครับ ถ้าเราเอามาใช้แล้วนะครับ ผมบอกเลยว่า สาม อันนี้นะครับ ผม ก็คือหลังนี้นะครับ แล้วก็กระเป๋านะครับแล้วก็ปืนนะครับ ผมโอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะ test ให้ดูในคลิปนี้นะครับ ก่อนอื่นเลย <coughs> ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหาร้านเติมเกมนะครับ ยังไงก็ฝากร้านเติมเกม แซด โก ที เอช ด้วยนะครับ บริการเติมเกม Ragnarok Origin นะครับผม Server Global นะครับผมสนใจเติมเกมไหนแพ็คไหนนะครับ กดที่ลิงก์ด้านใต้ได้เลยนะจ๊ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการ test กันนะครับผมโดยผมจะเริ่มจาก หลังเจาะเกราะก่อนเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยกระเป๋าแมวนะครับ แล้วก็ตามด้วยปืนนะครับ ผมเป็นอันสุดท้ายนะครับผมแล้วก็ณตอนนี้เนี่ยนะครับของผมเนี่ย status เนี่ยก็ อยู่ที่เท่านี้นะครับผมนี่ตามนี้เลยนะครับผมแล้วก็เจาะเกราะเท่านี้นะครับผม <coughs> แล้วก็ P damage M damage ตามนี้นะครับผมอันนี้คืออยู่เฉยๆเลยนะครับ ยืนเมืองนะครับ ไม่ได้มี buff อะไรเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับผม ไป โอเคนะครับ โดยผมนะครับจะไม่ได้ใส่ rune นะครับ อะไรที่เกี่ยวข้องกับ damage เลยนะครับผมแล้วก็ <coughs> จะถอดเฟืองออกด้วยนะครับ แล้วเราก็เรียงอย่างที่ผมบอกนะครับ เราจะเริ่มที่หลังเจาะเกราะก่อนเลยแล้วกันนะครับผม ซึ่งทุกอันเนี่ยนะครับ ก็ไม่มี off โจมตี ไม่มี int ไม่มี strength อะไรเลยนะครับ เป็น resist ทั้งหมดนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมจะใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ไม่ไม่ได้ใส่การ์ดนะครับ เราจะทดลองนะครับ ผมให้ดูเลยนะครับ ทั้งสามอันนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ อันแรก เราจะ test อยู่ที่หนึ่งนาทีห้าสิบวินะครับผม <coughs> เอาใหม่ รับใหม่ครับ โอเค ไปครับ เราจะ test แค่อย่างละรอบเท่านั้นนะครับผม แล้วก็ดูเลยครับว่า damage อันไหนสูงสุดนะครับผม ณ ตอนนี้เนี่ยนะครับเป็นหนึ่งเจ็ดเจ็ดนะครับผมที่สูงสุดเท่าที่เราเห็นนะครับผม โอ้ดีดลงมาต่ำอยู่นะ มีหนึ่งหกแปดด้วย เจ็ดเจ็ด หนึ่งเจ็ดห้า หนึ่งเจ็ดหก หนึ่งหกเก้า ไปเรื่อยๆครับผม เพราะว่ามีหลายคนถามเข้ามาเยอะครับว่าพี่โอ้โหสรุปแล้วจะใส่กันหลังอันไหนดี อันนั้นดีหรือเปล่าอันนี้ดีหรือเปล่านะครับผมลองเทสให้ดูเลยแล้วกันนะครับสามอันนะครับซึ่งอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเราไม่รวมแบบแยกประเภทนะถ้าเกิดว่าคุณพูดว่าแบบแยกประเภทดังนั้นเนี่ยนะครับเวลาคุณไปตี demon เนี่ยคุณก็ใส่หลังเคียวก็แรงกว่าอยู่แล้วครับแต่ดังนั้นเนี่ย สำหรับใครที่แบบว่าอยากจะใส่แล้วไปตีได้ทุกตัวนะครับผม ส่วนใหญ่เขาจะใส่หลังเป็นกลางเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีชุดวาเราก็ต้องแบบมานั่งเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนทีนึงเนี่ยเราเสียหลายหมื่นเซนนีนะ เออบางทีวอลทีนึงเปลี่ยนไม่รู้กี่ชุดโอ้โหโดนเป็นแสนเซนนีนะครับก็อย่างที่บอก ใส่อันเดียวให้มันจบๆครับ นะตอนนี้เท่าที่ผมเห็นเนี่ยจะเป็นหนึ่งเจ็ดเจ็ดนะครับแล้วก็นานๆจะมาสักทีนะที่สูงสุด ล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่น ส่วนใหญ่นี่จะดีดลงมาหนึ่งหกบ่อยนะ หนึ่งหกแปดหนึ่งหกเก้าบ่อย โอเคหนึ่งนาทีห้าสิบวิเรียบร้อยนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งเจ็ดเจ็ดนะต่อไปนะครับผมจะไปดูที่กระเป๋าแมวนะครับ เรามาลองดูครับว่าที่ไมค์เขาใส่กันเหลือเกินไอ้กระเป๋าแมวเนี่ยนะครับซึ่งอย่างที่ผมบอกว่าแม่งแทบจะดีสุดแล้วนะครับมาลองดูแล้วกัน นะครับว่ามันจะสู้หลังปืนได้เปล่าอ่ะมาถึงก็หนึ่งเจ็ดกว่าเลยป่ะหนึ่งเจ็ดแปดเลยเห็นไหม เออ เออหนึ่งเจ็ดเก้า เห็นไหมแรงกว่าเห็นเห็นนะครับผม อ่าแล้วก็ตัวเลขส่วนใหญ่จะอยู่ในในระดับแบบหนึ่งเจ็ดหมดเลยนะถ้าลงไปก็คือหนึ่งหกเก้าเท่านั้นนะครับผม มาจะหนึ่งเจ็ดหมดเลยยาวๆรัวๆเลยครับผม หนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดเก้ามาบ่อยนะ เรียส่วนใหญ่จะไม่ตกไปลงไปหนึ่งหกเลยนะ เออดังนั้นเนี่ยกระเป๋าแมวเนี่ยขนาดว่า E damage M damage สูงนะครับก็ยังดีอ่ะผมว่าที่มันดีเพราะว่ามันมีไอ all attribute ด้วยแหละ และที่สำคัญนะครับถ้าสมมติว่าเราตีบวกสิบเนี่ยได้เลือดด้วย ยิ่งดีเลยอย่างผมมาตีไม่ขึ้นเลยเป็นประเภทแบบว่ากำบังหมดเลยครับผม แม่งบวกอยู่ที่เก้าแล้วนะคาอยู่แล้วนะครับไม่ขึ้นสักทีครับผม เจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดแปดนะครับผมแล้วก็ส่วนใหญ่อยู่ที่หนึ่งเจ็ดตลอดเลย หนึ่งเจ็ดเก้ามาอีกแล้วนะครับหนึ่งเจ็ดเก้ามารัวๆนะครับผม แค่นี้ก็เห็นแล้วนะว่ากระเป๋าแมวเนี่ย แรงกว่าหลังจอก่อนนั้นแน่นอนนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เนี่ยหนึ่งเจ็ดเก้าอีกแล้วนะครับ เจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดแปดยาวๆเลย ดังนั้นมันกระเป๋าแมวเนี่ยโคตรเสถียรนะครับ ทีนี้เรามาดูอีกอันหนึ่งครับ มีอีกหนึ่งผู้เข้าชิงครับ ส่วนใหญ่เขาก็จะบอกว่าหลังปืนดีกว่านู่นนี่นั่น นะครับ ทีนี้ไหนเราลองดูซินะครับ เราลองหลังปืนดูดิ ว่ามันมีเจาะเกาะกับมียิงไกลเนี่ย มันเป็นยังไงนะครับผม ไปครับยิง ครับ โอเค ไป เจ็ดสามหนึ่งหกแปดแค่นี้ก็รู้แล้วครับ เออว่า ไม่เท่าไหร่หนึ่งเจ็ดแปด แต่ว่าหลังอันนี้เนี่ยน่าจะดีกว่าน่าจะดีกว่าหลังเจาะเกาะ เออเพราะว่ามีหนึ่งเจ็ดแปดได้เห็น เนี่ยมีหนึ่งเจ็ดแปดอีกแล้วหนึ่งเจ็ดแปดเจ็ด หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดแปด ก็เกือบหนึ่งเจ็ดเก้านะหนึ่งเจ็ดแปดเหมือนกันนะ เออแต่ว่ามันลงไปหนึ่งหกบ่อยนะหนึ่งหกเก้าบ่อย เออถ้าพูดถึงความเสถียรกระเป๋ายังไงก็เสถียรกว่า อืม เจ็ดสี่หนึ่งเจ็ดหกหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดหกหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งเจ็ดสามเจ็ดสอง หนึ่งเจ็ดแปด เจ็ดแปดห้าหนึ่งแปดเจ็ดแปดเจ็ด ผมว่าเท่าที่ดูนะอันเนี้ยนะครับมันก็ค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะสูสีกับกระเป๋าอยู่นะแต่ว่ากระเป๋าแรงกว่าถูกป่ะครับ เออ เจ็ดหกหนึ่งเจ็ดแปดห้าหนึ่งเจ็ดแปดเจ็ด มันไม่ขึ้นหนึ่งจุดหนึ่งมันไม่ขึ้นหนึ่งเจ็ดเก้า เออถ้างั้นยังไงก็อย่างที่ผมบอกว่ายังไงกระเป๋าอะ กระเป๋าก็น่าจะแรงสุดแล้ว นะครับผมก็ตามนี้นะครับเท่าที่ผมลองเทสดูนะครับก็คือหลังเจาะเกาะนะครับหลังแมวนะครับผมแล้วก็หลังปืนนะครับแค่นี้เนี่ยคุณก็น่าจะโอเคแล้วนะครับว่า อันไหนที่มันจะดีกว่ากันนะครับผมนี่สำหรับใครที่มีนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่สอบถามกันเข้ามาเนี่ยจะมีสามอันเนี้ยเยอะมากบ่อยมากนะครับผมแล้วก็บอกแล้วนะครับว่าเทสที่ตัวของผม stat ของผมสายของผมความแรงของผม นะครับดูดีๆนะครับ พี เอ ดี เค เอ็ม เอ ดี เค ของผมนะครับเจาะเกาะของผมเท่านั้นนะครับแล้วก็มาลองให้ดูแล้วนะครับซึ่งเอาจริงๆกระเป๋าแมวมันก็กินนะครับแต่ปืนเนี่ยมันอาจจะตามอยู่หน่อยๆนะครับลองดู stat นะครับของปืนเนี่ยมันจะบวกไปทาง Dex Agi เห็นไหม Dex Agi นะครับแล้วก็มี P Def M Def ครับแล้วมันก็จะมี rank นะครับผม มันมี rank P damage เนี่ยนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีเจาะเกราะ P def เนี่ยสองเปอร์นะครับ ซึ่งมันมีอยู่สองอย่างนี้นะครับผมแต่ว่ากระเป๋าแมวเนี่ยนะครับมันบวกอย่างละสองเปอร์นึกออกปะ P damage สองเปอร์ M damage สองเปอร์แต่ว่ามันมี all attribute อีกหนึ่งนะครับผมก็คือบวก all status อย่างละหนึ่งด้วยนะครับผม ตรงตรงนี้หรือเปล่ามันอาจจะทำให้ตัวกระเป๋าเนี่ยแรงกว่านะครับผมและที่สำคัญเนี่ยมันเป็น P damage M damage ถึงแม้ว่า M damage ของผมเนี่ยถ้าเวลาเรา full buff ยิงจริงๆแล้วเนี่ยมันจะทะลุร้อยก็จริงนะครับแต่กระเป๋าเนี่ยก็ยังทำได้แรงกว่านะครับเพราะว่าเท่าที่ลองนะครับส่วนหลังเจาะเกราะเนี่ยมันล้าหลังไปแล้วนะครับผมซึ่งความแรงมันกระโดกกระเดกนะครับโดดลงมาต่ำมากนะครับผมดังนั้นเนี่ยไม่ work แล้วที่เราจะใช้นะครับซึ่งมันมีหลังอื่นนะแรงกว่าแล้วนะครับผมถ้าใครมีหลังเจาะเกราะกับหลังปืนแน่นอนครับใส่หลังปืนเลยครับแรงกว่าส่วนถ้าเกิดว่าใครมีหลังปืนกับกระเป๋าแมวแน่นอนนะครับใส่กระเป๋าแมวครับยาวๆนะครับดังนั้นหวังว่าจะได้คำตอบแล้วนะครับผมสำหรับหลังใส่อะไรดีครับพี่ถ้าเกิดว่าคุณมีสามอย่างนี้แล้วคุณก็เลือกได้เลยนะครับส่วนอันนี้เนี่ยนะครับผมเอาทำการย้ายมาเพื่อที่จะเอามาทดลองเพราะปกติแล้วเนี่ยผมจะใส่กระเป๋าแมวอยู่แล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณพูดถึงเจาะจงอ่ะพวกธาตุเผ่าขนาดอ่ะแน่นอนถ้าเกิดว่าคุณมีปัญญาเปลี่ยนที่คุณจะไปยิงทุกตัวเช่นคุณไปยิงขนาดกลางคุณก็เปลี่ยนคุณไปยิงขนาดใหญ่คุณก็เปลี่ยนคุณไปยิง demon คุณก็เปลี่ยนอ่ะถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่แบบว่าคุณเปลี่ยนไหวจริงๆอ่ะแน่นอนไอ้ของพวกนี้ที่มันโจมตีโดยเฉพาะโดยตรงอ่ะมันมันแรงกว่าอยู่แล้วครับเออถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าคุณมีเงินเปลี่ยนมันตลอดเวลานะครับเออแต่ว่าถ้าเป็นเอาเป็นกลางอ่ะนะครับยังไงกระเป๋าแมวตอนนี้ก็โดดเด่นสุดนะครับเท่าที่ใส่ยิ่งถ้าเกิดว่าบวกสิบเนี่ยมันได้เลือดด้วยเห็นไหมกับ Max เอส พี ที่สำคัญตรงนี้เนี่ยกระเป๋าแมวจะแรงกว่าอีกด้วยนะครับถ้าเกิดว่าในอนาคตเนี่ยผมบวกสิบห้าได้สองข้างใช่ไหมแล้วก็ผมจะใส่เป็นเซตนี้ครับชุดเนี่ยนะครับก็จะเป็นเซต of เอ่อ Master of Magic ยิ่ง mana เพิ่มยิ่งเยอะอีกนะครับยิ่ง mana เยอะยิ่งแรงอีกนะครับผมดังนั้นก็ตามนั้นครับยังไงกระเป๋าแมวก็น่าจะเป็นคำตอบสุดท้ายแล้วนะครับผมโอเคนะครับยังไงวันนี้ผมก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมใครสนใจจะให้ test อะไรให้อีกนะครับให้ทำคลิปอะไรให้นะครับยังไงก็ inbox กันเข้ามาได้แล้วกันนะครับหรือคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ก็ได้ยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมยังไงก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ไปถึง หนึ่งแสน sub ไวๆด้วยครับแล้วก็ก่อนจะจากกันนะครับยังไงก็ฝากแซดโกด้วยนะครับผมนี่นะครับผมร้านเติมเกมนะครับผมสนใจเติมเกมไหนแพ็คไหนนะครับก็กดที่ลิงก์ด้านใต้ได้เลยนะจ๊ะบ๊ายบายจ้ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับจุ๊บจุ๊บ